คุณผู้ชมคะกว่า 15 ปีแล้วค่ะที่เหมืองแร่ทองคำที่จังหวัดเลยต้องถูกปิดไปนะคะหลังจากที่มีข้อร้องเรียนว่าบริเวณโดยรอบกำลังเกิดผลกระทบจากสารเคมีในหลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นแมงกานีสไซยาไนด์ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับเหมืองแร่ทองคำหรือไม่แต่สถานะปัจจุบันของเหมืองแร่ทองคำที่จังหวัดเลยเนี่ยก็ถูกศาลล้มละลาย ปัจจุบันถูกศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งให้พิทักษ์ทรัพย์เพื่อขายทอดตลาดขณะนี้อาจจะเกิดคำถามนะคะว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะฟื้นฟูเหมืองทองคำนี้ค่ะในรายงานของ The Exit วันนี้ติดตามจากคุณยุทธนาอินตสอนค่ะ
สินแร่กว่า 190 ถุงในเหมืองแร่ทองคำภูทับฟ้า อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย กำลังถูกขนย้ายโดยบริษัทเอกชนที่ชนะการประมูลขายทอดตลาด ในราคากว่า 8 ล้านบาท บริษัททุ่งคำจำกัดถูกศาลล้มละลายกลางพิพากษาให้ล้มละลาย ทรัพย์สินที่มีอยู่จึงถูกขายเพื่อชำระหนี้ และรายได้ส่วนหนึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ทั้งในและนอกเหมืองตามคำพิพากษา ตลอดระยะเวลากว่า 15 ปี ชาวบ้าน 6 หมู่บ้านคัดค้านการทำเหมืองแร่ทองคำ เพราะเชื่อว่าได้รับผลกระทบจากเสียงและฝุ่น ในขั้นตอนระเบิดหิน แหล่งน้ำและพื้นที่การเกษตรไม่ห่างไกลจากชุมชนรอบๆเหมือง พบปนเปื้อนสารเคมีทั้งไซยาไนด์แมงกานีสและสารหนู ชาวบ้านบางคนเสียชีวิต หลายคนเจ็บป่วยเรื้อรังจนถึงปัจจุบัน
ที่ไปรักษาอยู่จังหวัดอยู่วังพุ่งนี่วังสะพุงนี่ประมาณอยู่5 เดือน ที่ไปเข้ายา5 เดือน บ่ได้ไปนอนแค่ไปเข้ายาถูกวันศุกร์5 เดือนเต็มๆนั่นแหละเข้ายา5 เดือน ไปเข้ายากันเนี่ยกลุ่มเสี่ยงมี10 คนเท่านั้นทำกัน10 คน
เป็น1 ใน 10
1 ใน 10 คน กลุ่มเสี่ยงแมกกานิส บ่แม่นสารหนูแมกกานิส
ลำห้วยที่ไหลผ่านชุมชนใช้ประโยชน์เพื่ออุปโภคบริโภค เป็นข้อเรียกร้องลำดับแรกๆที่ต้องเร่งฟื้นฟู แม้ชาวบ้านจะกังวลสารเคมีที่ปนเปื้อนแหล่งน้ำแต่วิถีชีวิตที่จำเป็นต้องใช้น้ำเพื่อการเกษตร ทำให้พวกเขายอมรับความเสี่ยงต่อสุขภาพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ก็กังวลที่กินบ่ได้นี่เนาะค่ะ แต่ก่อนมันก็กินได้เป็นบ่มัน มีหอยมีปูมีปลาเดี๋ยวนี้แต่เพิ่นเฮ็ดมานี่นะมันกินบ่ได้นะคะ
แต่รสผักนี่ก็ยังได้อยู่
รสผักก็ได้อยู่เห็นกินก็เห็นกินมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ค่ะหลีกเลี่ยงบ่ได้มันก็ได้กิน มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็ต้องได้กินค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่มันก็นั่นแต่หดมันก็หดนะแต่แห่งกินก็แห่งกินแห่งคืดเท่านั้น แห่งกินแห่งคืด
ก็กลัวว่ามีปนเปื้อนอะไรอยู่
กว่ามันมีซ่านมีหยังปนเปื้อนอยู่ แห่งกินแห่งคืดย่านทุกอย่าง แต่มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เพราะว่าเราอยู่บ้านนอกเนาะเราบ่มีเงินซื้อกินก็ต้องได้นั้นต้องได้กิน
อีกหนึ่งข้อสังเกตของชาวบ้านต่อขั้นตอนการฟื้นฟูเหมืองแร่ทองคำจังหวัดเลย กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หน่วยงานออกอนุญาตประทานบัตรให้บริษัททุ่งคำจำกัด ควรเร่งวางแผนฟื้นฟูร่วมกับชาวบ้านได้ทันที ไม่ต้องรองบประมาณจากการขายทรัพย์สินทอดตลาด เพื่อแสดงความจริงใจแก้ไขนโยบายที่ผิดพลาด
คือคุณดูไหมว่าเนี่ยเราจะตายกันหมดแล้ว คุณก็รอแค่ว่าแผนมันต้องเป็นแบบ step step อย่างเงี้ย ขอให้ดูในความเป็นจริงบ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือมัวแต่วางแผนวางแผนแล้วชีวิตชาวบ้านเนี่ยที่ต้องทนอยู่กับผลกระทบเนี่ยคือมันเยอะเราใช้เรากินทุกวันแล้วสารเคมีสารพิษในร่างกายเราก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ สมควรจะมาดูตรงนี้มากกว่าแล้วก็พากันรีบทำ เพื่อที่จะมาคุยกันหาแนวทางเดินไปร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ
สอดคล้องกับข้อเสนอของกลุ่มนิเวศวัฒนธรรมศึกษา ยังมีกลุ่มคนหรือผู้มีอิทธิพล พยายามแสวงหาประโยชน์จากการฟื้นฟูเหมืองแร่ทองคำครั้งนี้
ที่เราเห็นเช่นพวก ตัวโรงงานใช่ไหมฮะตัวโรงงานเนี่ยก็สามารถเอาไปแปะขึ้นทะเบียนสินทรัพย์ได้พวกโครงสร้างเป็นเหล็กอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งไอหินไอสินแร่ทองคำทองแดงที่อยู่ในถุงที่บรรจุเอาไว้แล้วเนี่ย190ถุงที่ประมูลออกไปแล้วเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ยนะฮะนะอย่างนั้นมันทำได้แต่มันมีหลายรายการมากที่ยังไม่ถูกขึ้นบัญชีเช่นพวกกองหินต่างๆที่เห็นว่าน่าจะมีปริมาณแร่สะสมอยู่และรวมทั้งไอตัวกากแร่เนี่ยนะครับก็เลยมีเกิดการชี้ช่องทางว่าทำไงดีถึงจะเอาพวกนี้ไปขึ้นสินทรัพย์ได้แต่มันไม่ง่ายที่จะเอาพวกนี้ไปขึ้นสินทรัพย์เพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งแล้วที่จะต้องนำไปฟื้นฟู เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็อาจจะมองว่ามันไม่เหมาะสมนะที่จะเอาไปขึ้นทะเบียนสินทรัพย์เพราะมันไม่น่าจะเป็นสินทรัพย์ แต่มันเป็นส่วนประกอบของการฟื้นฟูไปแล้วนะครับแต่พวกพ่อค้าผู้ประกอบการเหล่านี้ร่วมกับหน่วยงานรัฐเนี่ยก็เห็นช่องทางแล้วก็พยายามถ่วงรั้งมันพยายามดึงเวลาถ่วงเวลาที่จะไม่ให้ไปถึงการฟื้นฟูสักทีเพื่อหวังที่จะเอาสินทรัพย์นอกบัญชีเหล่านี้ไปขายให้ได้
บริษัททุ่งคำจำกัดได้รับอนุญาตประทานบัตรทำเหมืองแร่ทองคำเงินและทองแดง พื้นที่ทั้งหมด 6 แปลงกว่า 1,000 ไร่ 3 แปลงแรกได้รับสัมปทานตั้งแต่ 23 มกราคม 2546 ถึง 22 มกราคม 2571 พื้นที่กว่า 590 ไร่ และอีก 3 แปลงได้รับสัมปทานตั้งแต่ 27 กันยายน 2545 ถึง 26 กันยายน 2570 พื้นที่เกือบ 700 ไร่ บริษัททุ่งคำจำกัดเริ่มถลุงแร่เมื่อปี 2551 ก่อนมีข้อพิพาทฟ้องร้องกับชาวบ้านรอบเมือง 6 หมู่บ้าน 27 คดี 13 ธันวาคม 2561 ศาลจังหวัดเลยพิพากษาให้บริษัทเหมืองแร่ทองคำ ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมทั้งในและนอกเหมือง โดยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด จนกว่าสิ่งแวดล้อมจะกลับสู่สภาพเดิม และเยียวยาค่าเสียหายผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ทองคำให้กลุ่มคนรักบ้านเกิด ครอบครัวละ 104,000 บาท จำนวน 149 ครอบครัว ยุทธนาอินทศร Thai PBS รายงาน